ทำไมเรามีสงครามเยอะเหลือเกินในช่วงนี้ สงครามยูเครน สงครามตะวันออกกลาง สงคราม ในแอฟริกา และวันนี้ก็สงครามที่ เมืองไทยกับ เขมร อะไรคือสาเหตุของสงคราม เราควรจะเข้าใจสงครามมากกว่านี้ว่าอะไรคือสาเหตุของสงคราม แล้วมันเกิดขึ้นบ่อยๆเนี่ย มันมีผลกระทบกับเรายังไง เราจำเป็นต้องมีสงครามไหม นี่คือสิ่งที่เราควรจะต้องถาม ตัวเอง สงครามเนี่ย มันเกิดขึ้น ด้วยสาเหตุสำคัญอยู่สองอย่าง อันแรกก็คือ เพื่อปกป้อง อำนาจของ ผู้นำประเทศ ในหลายๆครั้งถ้าเรามอง ดูเบื้องหลังของสงครามแต่ละครั้ง หลายๆครั้งมันจะเป็นการที่ผู้นำของประเทศเนี่ย มีปัญหา ผู้นำ ที่ทุจริตคอร์รัปชันผู้นำที่เป็นเผด็จการ จะสร้างความหายนะสร้างความเสื่อมเสียเยอะมาก แล้วก็ทำให้ประชาชนอดอยากขาดแคลน ทำให้คนเกลียดผู้นำ ซึ่ง ทางออกที่ง่ายที่สุดสำหรับผู้นำที่เป็นเผด็จการลักษณะนั้นก็คือ การทำสงคราม สงคราม จะเป็นการสร้างศัตรูใหม่ ให้กับประชาชนเป็นการเบี่ยงเบนความเกลียดชังความไม่พอใจ ไปสู่ศัตรูใหม่ หลายๆครั้ง ผู้นำเหล่านี้ก็จะใช้ ความสร้างความขัดแย้งขึ้นมา ในประเทศเพื่อนบ้าน เป็นความขัดแย้งในเรื่องของ พื้นที่ เขตแดนอธิปไตย หรือเป็นความขัดแย้งในเรื่องเชื้อชาติศาสนาหรือความเชื่อต่างๆเขาก็จะสร้างเงื่อนไขสร้างเหตุการณ์ทำให้เกิดการขัดแย้งขึ้น และความขัดแย้งเนี่ย ก็จะเป็น เครื่องมือที่จะนำไปสู่การสร้างความเกลียดชังและความโกรธแค้น ขึ้นมา เราจะเห็นว่า หลายๆสงครามที่ผ่านมาเนี่ย จะมีการยั่วยุมีการสร้างสถานการณ์ต่างๆ เพื่อให้เกิดความรู้สึกโกรธแค้นและเกลียดชังมากขึ้น เพราะความโกรธแค้นกับความเกลียดชังเนี่ย คือเชื้อเพลิงที่ดีที่สุดของสงคราม ถ้าคนไม่มีความเกลียดแค้นไม่มีความเกลียดชัง เราจะไม่ทำสงครามกัน ดังนั้น เผด็จการจำนวนมาก ไม่ว่าจะเผด็จการทางทหารเผด็จการทางรัฐสภาหรือเผด็จการทางเศรษฐกิจอะไรต่างๆก็แล้วแต่ เขาสามารถสร้างสถานการณ์ทำให้เกิดความขัดแย้งและก็นำไปสู่ความเกลียดชังและก็ความเครียดแค้นความโกรธแค้นได้ นั่นก็คือ ต้นเหตุของสงครามนี่คือการสร้างสงครามเพื่อเบี่ยงเบนความเกลียดชังของประชาชนที่มีต่อผู้นำ ไปสู่ ศัตรูใหม่ที่เขาสร้างขึ้นมา และผู้นำคนนี้ก็จะกลายเป็นฮีโร่ขึ้นมา นี่คือ สิ่งที่เราเห็นเรื่อยๆส่วนสาเหตุที่สองก็คือ ผู้นำที่มีความโลภ ผู้นำที่ อยากได้ทรัพยากรของคนอื่น ผู้นำเหล่านี้ก็จะใช้เหตุผล คล้ายๆกันก็คือเหตุผลในเรื่องความขัดแย้งทางเชื้อชาติความขัดแย้งทางพื้นที่ความขัดแย้งทางความเชื่อศาสนา ไปสร้างความขัดแย้งเหล่านั้นขึ้นมาเพื่อทำให้เกิดสงครามและก็จะทำให้ ผู้นำเหล่านี้ ได้ประโยชน์จากการปล้นทรัพยากรจากประเทศอื่น จะเห็นได้ว่า สงครามทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เกิดจากการตัดสินใจของคนไม่กี่คน เท่านั้นเอง คนส่วนมากไม่ได้ต้องการสงคราม แต่ ผู้นำ ที่ มีจิตใจที่โหดร้ายผู้นำที่มีแต่ความโลภ ผู้นำที่ไม่ได้อยู่บนความ เป็นธรรมที่ไม่ได้คิดถึงประชาชนจริงๆเนี่ย คือผู้ที่ ต้องการสร้างสงครามขึ้นมา และก็ทุกครั้ง ที่มีการสร้างสงครามเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นก็คือการ โปรปากันดาคือการโฆษณาชวนเชื่อ ก็คือการสร้างข่าวปลอมขึ้นมา มากมาย เพื่อกระตุ้นให้คนเกลียดและโกรธ ฝ่ายตรงข้าม กระตุ้นให้เกลียดและโกรธ โดยไม่มีเหตุผล เท่าที่ควรโดยเข้าใจผิดซึ่งการทำโฆษณาชวนเชื่อโดยใช้ข่าวปลอมเนี่ย มันจะกระตุ้นให้คนเกิด ความรู้สึกชาตินิยมขึ้นมา ความเป็นชาตินิยมเนี่ยมันเป็นสัญชาตญาณของคนแต่ละคนมันมีอยู่ในตัวของทุกคนแล้วคนทุกคนต้องการปกป้องตัวเองปกป้องเผ่าพันธุ์ปกป้องประเทศปกป้องอาณาเขตของตัวเอง นี่คือเรื่องปกติธรรมดา แต่ว่า สงครามทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดจากการ ใช้การโฆษณาชวนเชื่อ ที่ไปกระตุ้น ความรักชาติแบบขาดสติ แต่เป็นความรักชาติที่ใช้แต่อารมณ์ เน้นความโกรธและความเกลียดเป็นหลัก ปกติคนจะไม่โกรธไม่เกลียดกันง่ายๆ ถ้าไม่มีเหตุผล แต่พอเราเอาเรื่องของความขัดแย้งในทางเชื้อชาติทางเขตแดนทางอธิปไตยขึ้นมาเนี่ย มันจะฮึกเหิม โดยไม่ได้ฟังเหตุผลเราก็จะโกรธและเกลียดทันที เราจะเห็นได้ว่าสงครามไทยกับเขมรเที่ยวนี้ มีคนไทยบางส่วน ที่ไปลุมทำร้ายคนเขมรที่มาทำงานในเมืองไทย แล้วก็มีคนเขมรบางส่วนที่ไปทำร้ายคนไทยที่อยู่ในเขมรทำงานอยู่ในเขมร ซึ่งคนเหล่านี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับสงครามเลย เขาไม่ได้รู้เรื่องเรื่องสงครามเขาไม่ได้เป็นคนก่อสงคราม เขาเข้ามาทำงานในเมืองไทย เพื่อที่จะทำงานที่คนไทยไม่อยากทำมาช่วยคนไทย มาทำให้เศรษฐกิจไทยมันเติบโตมาช่วยคนไทยแต่เขากลับถูกทำร้าย เพราะคนไทย เห็นว่าเขาเป็นคนเขมร แค่นั้นเอง นี่คือ ความเป็นชาตินิยมที่ไร้สติ ความเป็นชาตินิยมที่ไม่มีเหตุผล นี่คือเครื่องมือที่ดีที่สุดในการกระจาย ความรุนแรงนี่คือเชื้อเพลิงที่ดีที่สุด ที่จะทำให้สงครามมันลุกโชนขึ้นมา ทุกครั้งที่มีสงครามเราจะเห็น การโฆษณาชวนเชื่อที่จะปลุกให้คนตื่นขึ้นมาเป็นแบบนี้ ใครได้ประโยชน์จากสงคราม ปกติแล้วสงครามคือการทำลาย มันทำลายทุกอย่าง มันมีคนแค่หยิบมือเดียวที่ได้ประโยชน์จากสงคราม ก็คือชนชั้นปกครอง หรือ คนที่มีอำนาจทางเศรษฐกิจสูงๆเขาออกแบบสงครามเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง สงครามทุกครั้งที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มันเกิดขึ้นจากการวางแผนด้วยการเจตนา เพื่อที่จะสร้างผลประโยชน์ให้กับตัวเอง โดยอ้าง การปกป้องชาติอ้างอธิปไตยอ้างปกป้องเผ่าพันธุ์ อ้างทำงานเพื่อประชาชน คนกลุ่มนี้ คือคนที่ได้ประโยชน์ซึ่งมันน้อยมาก เป็นกลุ่มเล็กๆที่เป็นคนตัดสินใจทำสงครามนั่นเอง แต่คนที่เสียประโยชน์คือคนส่วนมาก ในประเทศ โดยเฉพาะ คนจนประชาชนคนทั่วๆไป คนเหล่านี้ คือคนที่จะต้องสูญเสียชีวิตสูญเสียอวัยวะสูญเสียญาติพี่น้องสูญเสียบ้านสูญเสียอาชีพ สูญเสียอนาคตสูญเสียโอกาสที่จะมีชีวิตที่ดี และลึกไปกว่านั้นก็คือ การ สูญเสียความมั่นคงทางใจ ทำให้เขาเป็น depressed ทำให้เขา มีความเครียดความกลุ้มที่ฝังลึกอยู่ในใจ ผมรู้จักกับคนจากพม่าหลายคนมาก ที่รู้จักใกล้ชิดกัน หลายคนมากทีเดียวที่เป็น depressed อย่างรุนแรง เป็นไบโพล่าก็มี คนเหล่านี้ ไม่สามารถที่จะมีความสุขไม่สามารถที่จะมีชีวิตที่ดีได้ทั้งชีวิตเลย และสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยก็จะถูกถ่ายทอดไปถึงลูกถึงหลานของเขาด้วย ผมเห็นลูกหลานของคนเหล่านี้หลายคนเริ่มมีปัญหาคล้ายๆกัน เพราะพ่อเป็นแม่เป็น ฉะนั้น คนเหล่านี้สูญเสียไม่ได้อะไรเลย จากสงคราม แต่มีแต่ความเสียหายมีแต่ความ หายนะเกิดขึ้นกับชีวิตของเขา แม้ว่า รัฐบาลจะบอกว่าเราชนะสงคราม แต่ความสูญเสียเหล่านี้ ติดอยู่ในตัวของประชาชนจำนวนมากตลอดไป บางครั้ง บางคนก็เป็นชั่วโคตรเลยทีเดียวเป็นรุ่นต่อไปเลยทีเดียว ฉะนั้นสงครามจึงไม่ได้มีความ จำเป็นเลย ถ้าหากว่าเรามีรัฐบาลที่ ฉลาด มีรัฐบาลที่ทำเพื่อประชาชนจริงๆรัฐบาลที่ไม่โลภ ไม่เป็นมาเฟีย ไม่เป็นแก๊ง อาชญากร เราจะไม่มีสงคราม ในสภาวะอย่างเนี้ย เราจะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไร เราจะทำอะไรได้บ้าง ในฐานะที่เป็นประชาชนคนหนึ่ง สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือ การหยุดเติมเชื้อเพลิงเข้าไปในสงครามเข้าไปในไฟของสงคราม เชื้อเพลิงที่สำคัญที่สุดก็คือ ความโกรธและความเกลียดชัง ทุกครั้ง ที่เราดูข่าว เราจะต้อง เตือนตัวเองเสมอว่า ข่าวนี้ทำให้เราฮึกเหิมขึ้นมาไหม ทำให้เราเกลียดชังเขมรมากขึ้นไหมทำให้เราโกรธเขมรมากขึ้นไหม ถ้าเรารู้สึกอย่างนั้นแสดงว่าเราเริ่มเป็นเหยื่อ ของระบบ แสดงว่าเรา กำลังเติมเชื้อเพลิงเข้าไปในไฟของสงครามแล้ว ฉะนั้นเราจะต้องดูข่าวด้วยสติ และก็พยายามดูข่าวให้หลายๆสำนักหลายๆด้านหลายๆส่วน อย่าดูข่าวเฉพาะช่องเดียวรายการเดียวของคนเดียวต้องดูให้หมด เพื่อที่เราจะได้ประเมินสถานการณ์จริง ประเมินเหตุการณ์จริงเหตุผลจริงๆ เพราะว่าแต่ละฝ่ายก็จะสร้างเฟกนิวหรือข่าวปลอมขึ้นมา เพื่อสร้างความเกลียดชังและความโกรธแค้นขึ้นมา ฉะนั้นเราจะไม่เป็นเหยื่อตรงนี้ได้อย่างไร เพราะว่าถ้าเราดูข่าวกว้างๆเนี่ยเราก็จะเห็นและก็เข้าใจว่าเออคนเขมรที่มาทำงานในบ้านเราเนี่ยเขาก็คือชาวบ้านคนหนึ่งเหมือนเรานะเขามีลูกมีครอบครัวมีญาติพี่น้องที่จะต้องดูแลเขามาหาเงินเพื่อไปเลี้ยงครอบครัวเขาไม่ได้เป็นคนสร้างสงคราม ฉะนั้นเราจะไปโกรธเขาไม่ได้เราจะไปทำร้ายเขาไม่ได้ถ้าเราดูกว้างๆเราก็จะเห็นภาพเหล่านี้เราก็จะเห็นว่าประชาชนส่วนมากถูกใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างความเกลียดชังความโกรธแค้นเพื่อที่จะเอาประชาชนเนี่ยไปทำสงครามเพราะชนชั้นนำเนี่ยเขาไม่ทำสงครามด้วยตัวเองเขาเอาประชาชนเนี่ยไปทำสงครามเพื่อประโยชน์ของเขาฉะนั้นถ้าเราเข้าใจตรงเนี้ยเราก็จะไม่โกรธไม่เกลียดเราจะรู้สึกเห็นใจคนประเทศเขมรมากขึ้นเข้าใจเขามากขึ้นแต่สิ่งที่เราจะต้องเข้าใจก็คือสาเหตุของสงครามไม่ใช่ประชาชนแต่มันคือนโยบายของรัฐบาลนั่นคือสาเหตุของสงครามฉะนั้นเราจะต้องไปดูที่นั่นสาเหตุมันอยู่ที่นั่นต้องไปแก้ที่นั่นนี่คือสิ่งที่ผมเห็นว่าเราควรจะชัดเจนในเรื่องนี้ไม่งั้นเราจะสร้างสงครามที่ยืดเยื้อยาวนานสงครามไม่เคยสร้างประโยชน์ให้ประชาชนสงครามทำลายประชาชนเสมอดูประวัติศาสตร์ของเขมรเขาสูญเสียคนกี่ล้านล้านคนกี่ล้านคนใครได้ประโยชน์ทำให้ประเทศเขมรไม่สามารถที่จะพัฒนาได้มาจนถึงทุกวันนี้กี่ชั่วโคตรนี่คือผลของสงครามดูในเวียดนามถูกฝนเหลืองโปรยคนเวียดนามยังเป็นมะเร็งกันจนถึงทุกวันนี้นี่คือผลของสงครามนี่คือประชาชนแต่คนที่ทำสงครามจริงๆคนที่ตัดสินใจทำสงครามจริงกลับมีชีวิตที่อยู่ดีกินดีมีความสุขสะดวกสบายร่ำรวยเป็นส่วนมาก ฉะนั้น สงครามที่น่ากลัวที่สุดก็คือสงครามในตัวเรา ที่เราจะต้องสู้กับความโกรธ ความเกลียดชัง ที่มาจากความไม่เข้าใจข้อเท็จจริง อันนี้คือสงครามที่ น่ากลัวที่สุด มันจะอยู่กับตัวเราติดตัวเรา ยาวนานมากทีเดียว วันนี้ เราควรจะเรียนรู้ จากสงครามได้แล้ว เพราะมันเกิดขึ้นบ่อยเกิดขึ้นหลายรอบในชีวิตของเรา เราเห็นจากทั่วโลกมันเห็นว่าความล่มสลายเหล่านั้น คนที่รับผิดชอบคือเรา ไม่ใช่ผู้นำ ดังนั้น เราช่วยกันได้ โดยการไม่โกรธไม่เกลียดประชาชนด้วยกันเอง แม้ว่าจะอยู่ในประเทศที่อยู่ตรงข้ามกับเรา แต่เราเราควรจะ มองไปที่นโยบายของรัฐบาล มองไปที่รัฐบาลของประเทศนั้นๆ นั่นคือสาเหตุของปัญหา เราต้องแก้ที่นั่น ไม่ใช่มา ทำร้ายประชาชนด้วยกันเอง สงครามคือการทำลาย เราไม่ได้มีความจำเป็นต้องมีสงคราม